EP นี้พูดเรื่องอะไร
พูดเรื่องว่าการที่เราจะมีซิกแพคอะ ตรงเนี้ยหน้าท้องอะค่ะ ก็คือ เราเล่นแค่ท้องอย่างเดียวได้ไหม หรือว่าเราควรเล่นส่วนอื่นด้วย
อ๋อ
สำหรับคนที่น้ำหนักแบบ 80 ขึ้น 100 ไปแล้วอะแนะนำสีดำ แล้วก็ใครที่แบบดึงเริ่มปลิวแล้วนะ นี่เลย
อันนี้ไอ้ก่อนจะได้
เส้นจิ๋ว
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met.
สวัสดีครับสำหรับ EP
EP 3
3 แล้วนะครับ EP นี้พูดเรื่องอะไร
พูดเรื่องว่าการที่เราจะมีซิกแพคอะ ตรงเนี้ยหน้าท้องอะค่ะ ก็คือ เราเล่นแค่ท้องอย่างเดียวได้ไหม หรือว่าเราควรเล่นส่วนอื่นด้วย
อ๋อโอเค มีคนถาม ก็คือใครไม่รู้แหละถามว่าทำไม ต้อง pull up chin up แต่เล่นหน้าท้องอ่ะเล่นทำไมต้องมีแบบ pull up chin up เพราะเห็นนิดาใน IG จะ chin up pull up บ่อยมากเพราะว่า
อยากได้คอนเทนต์ค่ะ
<laughs> คือมันไม่เท่ใช่ไหมถ้ามันไม่มี chin up pull up
ใช่ เพราะว่า จะให้มาดึง machine แบบดึง lat pulldown หรือว่าแบบเล่นแบบท่า row กับ machine อย่างเงี้ย
ไม่มียอดไลค์
มันก็แบบ basic ไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยอยากอะไรที่มันแบบท้าทายมากขึ้น
โอเค
เราก็เลยฝึก pull up ค่ะ
เอาความจริงก็คือจริงๆแล้วมันได้ <laughs> คอนเทนต์
จริงๆจริงๆคือได้คอนเทนต์ด้วย
มันได้
แล้วทีนี้กล้ามเนื้อด้านหลังอะค่ะ มันก็จะแบบ มันจะสวยกว่าเราใช้ machine มันจะเป็นกล้ามเนื้อที่แบบเนี่ย ที่แบบดูไม่ปูดเกินไปอะค่ะ ดูพอดีกับร่างกายอะ
เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับ body weight
มันเป็น body weight ด้วยใช่ แล้วก็ไม่ได้แบบใช้น้ำหนัก
แล้วก็
เราดึงน้ำหนักตัวเองไง มันก็เลยแบบไม่ได้หนักเกินไป
grip holder จะแข็งแรงขึ้น
ใช่แล้วก็แรงกำก็จะมากขึ้นค่ะ
เพราะ arm
แล้วก็forearm ตัวนี้ก็จะแข็งแรงขึ้น พอไปทำท่าพวกที่แบบ ถือดัมเบลหนักๆ squat หรือว่าเราจะทำท่า deadlift หนักๆอย่างเงี้ย มันทำให้ตัวเนี้ยแข็งแรงขึ้นเยอะมาก
ใช่เพราะว่ามันต้องกำน้ำหนักตัวต้องโฮน้ำหนักตัวตัวเองนะก็อย่างน้อยก็ 40 โลละ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
ที่ต้องโฮโอเค มันก็ได้ทุกส่วนไปด้วยกัน
ใช่
แล้วมันก็ไป
จริงๆมันก็ใช้หน้าท้องด้วยนะคะ ตอนที่เรา ขึ้นไปโฮข้างบนแล้วอ่ะ
มันไปได้หลากหลายด้วยนะมันมี V sit hold up <laughs> pull up
มันจะได้ทั้ง pull up แบบธรรมดา แล้วก็จะมี L sit pull up ถึงยันพับแตะอะพับแตะกับบาร์ก็ทำได้
คือพอมันใช้กล้ามเนื้อเยอะครับมันก็ทำให้เรา เผาผลาญได้เยอะขึ้นมีกล้ามเนื้อที่เยอะขึ้น
ใช่
โอเคทีนี้คำถามก็คือ chin up กับ pull up ในความในนิดาเลยนะมันต่างกันยังไง เอาในนิดาเลยคนอื่นช่างแม่ง
chin up กับ pull up ต่างกันยังไง
สำหรับนิดาเลย
ต่างกันที่การจับบาร์
มามีเรื่องอะ อ่ะก็ถูกไง
ถ้า pull up จับแบบนี้
อ่า
กำอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วเวลาที่เราดึงเนี่ย ก็คือจะใช้ตรงนี้เป็นหลัก
เยอะกว่า
เนี่ย lat อะใช้ lat อะ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นมุม กำเข้าหาตัวเนี่ย chin up เนี่ย
อ่ะ
จะได้ biceps
ไบเซปด้วย
ทุกครั้งที่เราดึงอย่างเงี้ยเราจะได้ biceps
อ่ะ
อืม
ทีนี้ถ้าแบ่ง การดึงตัวขึ้นข้างบนอ่ะ
อืม
คนก็จะวางมือกันสาม grip สามแบบใช่ไหมแบบไหนง่ายสุด
อ๋อได้
อ่ะแบบไหนง่ายสุด ที่แบบใช้แรงได้ง่ายสุด
มีสามแบบการกำจะมีสามแบบค่ะก็คือถ้าบาร์ที่ยิมอะนะมันจะมีตัวยื่นออกมาแบบนี้แล้วมันจะกำแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นกำมุมนี้ค่ะแต่ว่า
อ๋อ ออกจะง่ายสุด
อืม
อ่ะอันต่อไปกลาง
แต่ว่า แล้วก็อันนี้
เราลง มาอืม
chin up ลงมาแล้วก็แบบนี้ pull up จะยากที่สุด
ตาม step เนาะเพราะว่าคนจะทำแบบการแบบแรกได้ง่ายสุดแล้วที่จะดึงขึ้น
ใช่ อืมแบบเนี้ยง่ายที่สุด
อ่า แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น chin up
chin up แบบนี้แล้วก็
แล้วก็ pull up
pull up แบบนี้
โอเค แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ของเขาเรียกอะไรนะ influ หรือว่าคนที่แบบออกกำลังกายอ่ะเขา
เริ่มอยากทำมากขึ้น
คือผู้หญิงอ่ะเดี๋ยวนี้เริ่มวิดพื้นได้ละเมื่อก่อนผู้หญิงจะวิดพื้นไม่ค่อยได้กันใช่ไหม
อืม
ตอนนี้ผู้หญิงก็อารมณ์ feel แบบว่าอยาก pull up
วิด พื้นได้แล้วใช่อยาก challenge มากขึ้น
ทีนี้อยากฝึก pull up อ่ะแต่แบบยัง pull up ไม่ได้อ่ะต้องเริ่มยังไง
เริ่มยังไงใช่ไหม เอายางมาก่อนค่ะ
ยาง
ใช่ ทีนี้ตัวยางยืดอันเนี้ยมันจะมี
ยางนี้คือยางของเลนโซหรือเปล่าอุ้ย tie-in
เฮ้ย ยางของดีแคทลอนนะคะ
อ่านี่ขนาด
อ่าให้เพื่อนๆอ่ะไปซื้อมาทั้งหมด3เส้น
เฮ้ยเพื่อน
สีแดงสีแดงจะรองรับน้ำหนัก45กิโลค่ะ แล้วก็รองลงมาคือสีส้ม
ๆอืม
สีส้มได้35 กิโลกรัม
ครับ
แล้วก็สีเหลืองน่าจะได้25
อืมจริงๆมันมีกี่สีมีกี่สีอ่ะ
ใช่ 25 มันมีมากกว่านี้
มีดำด้วยดำ 60
คือแบบ ถ้าคนที่น้ำหนักตัวแบบ100 up ไปแล้วอะ100 up ไปแล้วอะแนะนำให้ใช้สีนี้ก่อนเลยสีดำเนี่ย
อืม
เพราะว่ามันจะช่วยแบบ ช่วยทำให้ดึงขึ้นง่ายไปอีกเพราะว่าเนี่ยมัน60กิโลเลยไง
อืม
เออสำหรับคนที่น้ำหนักแบบ80ขึ้น100ไปแล้วอะแนะนำสีดำแล้วก็ใครที่แบบดึงเริ่มปลิวแล้วนะนี่เลย
อืม อ่าอันนี้อัน
เส้นจิ๋ว
ก่อนจะได้ละ
เกือบได้แล้วก็คือใช้เส้นเนี้ยฝึก มันก็จะทำให้เราแบบใช้กล้ามเนื้อได้เต็มที่มากขึ้น
อ่า
อันนี้จะช่วยแค่15โล
โอเค
เออ
ก็จริงๆมันก็คือน้ำมันช่วยกันตาม ความเหนื่อยของยางความใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะยิ่งใหญ่จะยิ่งใช้แรงตัวเองน้อย
ง่าย อ่าคนสำหรับคนเริ่มต้นแล้วกัน
เออ ใช่อันนี้ในด้านหนักประมาณ48ใช่ปะถ้าจะใช้เนี้ย45กิโลเดี๋ยวมาดูว่ามันจะง่ายแค่ไหน
มันจะปลิวเลยนะ
มันจะปลิวใช่เดี๋ยวเรามาลองดู
อ่าลองดู
อ่ะ
ริว วิธีใช้อะทำยังไงกับบาร์
จริง อ๋อ บางคนคล้องไม่เป็นนะแบบคนที่ไม่เคยฝึกอ่ะ
เออ เออ
ทำแบบนี้ก่อน
แบบนี้ก่อนช้าๆนะโอเค
อ่า เอามันไปพาดไว้แบบนี้
พลาดเยอะไหมอ่ะ
พาดประมาณนี้
อ่า
ให้มันมีรูแล้วก็เอาส่วนนี้ ใส่เข้าไปในรูค่ะแล้วรูด
อ่า ดูโอเค
อ่ารูด
แล้วเวลาใส่อันเนี้ยอีกอันหนึ่งที่คนชอบทำกันอ่ะจะต้องใส่เท้าเดียวหรือสองเท้า
ใส่เท้าเดียว
เท้าเดียว
เอาข้างที่คิดว่าเราถนัดในด้านถนัดข้างขวา ข้างขวาไปปุ๊บ
แป๊บหนึ่งนะแล้วนี่เพิ่ง เขาถ่ายเท้าหน่อยถ่ายเท้า
ในด้านถนัดข้างขวาเอาเท้าขวาใส่แล้วก็ยืนก่อนนะ
อืม
ทุกคนอย่าเหวอ set up ดีๆยืนบนกล่อง จับตรงนี้แน่นๆลงไปยืนให้นิ่งก่อนตัวจะไม่เหวี่ยงแบบนี้นะเหวี่ยงแบบนี้ยากมาก
อ่า อ่า อ่า
set up control ค่ะ ลงไปยืนปุ๊บค่อยๆดึง
อืม ดึงขึ้นไปให้สุดอ่ะ
ให้คางมันเลยบาร์ขึ้นไปอ่ะนิดนึง
เออ อกแตะเลยฮะ
ปึ๊ บอกแตะลง
เออ
อ่ะแค่นี้แหละ
อ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวเพิ่มให้นิดนึงถ้าเกิดคนไหนลองยางสีแดงแล้วแม่งไม่ได้จริงๆดึงไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นครึ่งทางคางไม่เลยก็ต้องมาสีดำก่อน
ใช่ค่ะ
ควรจะเป็นอย่างนั้นก่อนเพื่อให้ร่างกายมันได้ใช้แรงในมุมนี้ให้ครบ
ถูกต้อง
ทุกองศา
อืม
โอเค ก็คือเป็นอย่างนี้แล้วก็มาตรฐานอ่ะคนดึงได้กี่ทีถ้าเกิดเราคิดว่าเราใช้ยางตัวนี้ได้
5 ครั้งต่อ 1เซต
ต้อง5 ครั้ง ต่อ1เซตโอเค
แล้วก็ทำวนได้ครบ4 รอบ 20 ครั้งอะค่ะ
4 รอบ 20ครั้ง
แต่ว่าใน
อ๋อ
drill ที่ให้ฝึกอะจะให้ใช้น้ำหนักของยางอะ3 เส้น
3เส้นวนกัน
วนกันก็คือต่อไปจะเป็นสีส้มแล้ว
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้นั่นนะก็คืออธิบายเรื่องการใช้ก่อน
ใช่
อ่า
ก็เนี่ยขึ้นไปเหมือนเดิมเลยแต่ว่าเปลี่ยนเป็นใช้สีส้ม5 ครั้ง
อ่า
ดึง5 ครั้งเสร็จ ก็มาใช้ยางสีเหลืองอีก5 ครั้ง
แล้วก็อันนี้หมายถึงว่า pull up
แล้วก็วน ไป ใช่ Pull up กับ Chin up จะเป็น drill เหมือนกันก็คือฝึกแค่ เส้นละ5 ครั้ง
4เซต
แต่ว่าวนให้ครบ4 เซต ก็จะเป็น20อ่ะ
วนให้ครบ4เซต 20โอเค
เส้นละ20นะ
อืม งงงง โอเค อ่ะทีนี้พอคนไปซื้อของแล้วจริงๆเอาไปลองที่ดีคาร์ลอนมันมีให้ลองเนาะ
อ่ะ ใช่ใช่
เอาไปลองกับ บาร์เขาก็เลยก็ได้
ใช่
จะได้รู้ว่าน้ำหนักวิธีการก็คืออย่างที่บอกไปว่าให้ ดึงขึ้นมาให้คางพ้นให้ได้นั่นคือน้ำหนักของเรา
ถูกต้อง
แต่ถ้าดึงขึ้นมาคางพ้นจริงแต่ชิลเกินก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ซื้อมาด้วยก็ได้
ก็ แต่ก็ถ้ ไอตัวสีแดงเนี่ยถ้าดึงชิวจริงนะคะ แต่ว่ามันจะทำให้ฟอร์มของเราอ่ะเป็นฟอร์มที่ถูกต้อง แบบใช้กล้ามเนื้อได้ถูกต้องจริง
อ่า
ๆ ซึ่งถ้าทำจริงๆอ่ะไอใช้ยางตัวสีส้มหรือสีแดงที่เราชิวแล้วอ่ะให้ทำมากกว่า 5 ได้ ก็คือทำเพิ่มไปเป็น 10 ถ้า 10 แล้วยังชิวก็ 15 ได้
ก็คือดึงแค่เนี้ยวนไปเรื่อยๆฝึกใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดี๋ยวมันก็ดึงตัวเปล่าได้ถูกปะ
ถูกต้อง
โอเค ดึงตัวเปล่าให้ดูหน่อยหนึ่งที อันนี้แบบ uncut เลยนะไม่ uncut นี่ปิวเลยลงมาลงมาปุ๊บ โอเค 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 อันนี้ chin up ถูกไหมครับ
Chin up
โอเค chin up
5 รอบ
5 5 5เหมือนกัน
เพิ่งเริ่ม ฮึบ one
ปิวเลยพอ chin up ปิวเลย
two three four แถมไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง โอเค เปลี่ยนแป๊บนึง อันนี้เปลี่ยนสีแล้ว ปิวเลย โอเค go go เอาหัวจนเพดานเลยนะ นี่เป็นการแบบ บูลลี่ chin up มาก ปิวโอเค มา